น้องเอไปยืนนี่นะ <coughs> น้องเอนะนามสมมตินะยืนตรงนี้หันหน้าจะด่านนะ แป๊บนึง หันหน้าเสด่านโอเคนามสมมติอันนี้เป็นด่านบางแก้วนะด่านบางแก้ว ด่านบางแก้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านบางแก้วบนถนน ทางด่วนนะฮะบูรพาวิถี ขาเข้านะฮะขึ้นจากบางแก้วมานะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยฮะ ตอนนี้อยู่กับน้องเอนะฮะนามสมมตินะฮะนามสมมติ อ่ะ น้องเอนะนามสมมติ อ่าน้องเออ่าน้องเอนามสมมติโอเคครับ
เอแล้วกัน
อ่ะยืนตรงนี้แหละเรายืนตรงนี้อ่ะไปตรงนี้อาหารหน้าด่านเข้าไปอ่ะจุดไหนชี้ อ่าผ่านด่าน
เราได้
อ่าผ่านด่านตรงนี้มาใช่ไหมฮะอ่าผ่านด่านตรงนี้มา
ยัง ยังไม่ผ่านครับเขาเขายืนอยู่ตรงไหน
อ๋อเขาเขาเขายืนอยู่อยู่อ่าตรงไม้กั้นหน้าตู้เลยใช่ไหม
หน้าตู้
ใช่ครับ
อ่าไม้ไม้กั้นหน้าตู้เลยอ่าแล้วเขาก็เรียกยังไงมากี่คนมันมากี่คน
สองคนครับ
มาสองคน
มาสองคนขี่รถกระบะใช่ไหม
อ่า อ่า
กระบะ
กระบะมาสองคนแล้วเขาเรียกเขาว่าไงบ้างอ่ะ อ่ะพูดดังๆหน่อย
เขาเรียกแล้วเขาก็ไอ้ พอจอดรถปุ๊บเขาสองคนก็เดินมาคนละฝั่งเลย เปิดประตูเขาก็ค้นตัวเลย
อืม อืมมาเขาค้นตัวเลย อ๋อค้นตัวแล้วทำไงต่อ
แล้วไปเจออะไร
อ่าเจอไฟลอย แต่ไม่รู้ของใคร
อืมวายไม่รู้ของใคร ครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นเขาเขาทำยังไงต่อหลังจากนั้น
เขาก็ ให้ให้ไปตรวจเยี่ยว
ในตรงจุดที่ข้างในนั่นเหรอ
ข้างใน
โอ้ข้างในนี่นะ
ในห้องน้ำ
อ๋อมันมีห้องน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อข้างในนี่นะอ่าข้างในนี้นะ
นู่นนู่นนู่นตรงป้ายสีฟ้าเดินเข้าไป
อ๋อป้ายไฟฟ้า
อ๋อตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนั้น
อ๋อ
อีกตรงนึงโอเคอ่าโอเค
แต่ว่าห้องน้ำน่ะเป็นห้องน้ำสาธารณะ
ครับ อืมน้ำสาธารณะตรงนั้นเออ
ห้องน้ำ
เออ
แต่เขา
มีมีกี่นายมันนั้นมีกี่นาย ตำรวจอ่ะ
วันวันนั้นที่โบกมีสองนายแต่ว่าข้างในไม่รู้
เออ มีสองนาย ใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่าเขาตรวจ
ข้างในข้างในคือที่ตรวจเยี่ยวเหรอ
อืม
ในในในห้องน้ำมีมีตำรวจด้วยไหมที่เราเข้าไปอ่ะ
ไม่มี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 
ผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมเขาไม่ได้ตรวจเยี่ยวผม
อ๋อ อ๋อเขาไม่เรียกเข้าไปแต่พูดเจรจานี่เนี่ย
เขาตรวจพี่คนขับแล้วก็
อ้าว
ผมไอ้บอกว่าไม่ต้องตรวจหรอกยังไงก็เจอเดี๋ยวไปตรวจโรงพยาบาลทีเดียว
อ่า
อ๋อ
ผมก็เลยยังไม่ตรวจ
อ๋อ จอดโรงพยาบาลทีเดียวเลย
เขาพาไปโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลบางพลี
โรงพยาบาลบางพลี เออมันอยู่ตรงไหนมันโรงพยาบาลบางพลี อ่าแล้วเขาก็ว่าไงต่อ
สรุปสรุปแล้วเขาได้เขาพาไปตรวจที่โรงพยาบาลจริงไหม
ไป
ก็ไปไหม
ไปตรวจจริงแต่ว่า
อืม
ไม่ได้เอาเยี่ยวผมตรวจ
อ้าว
อ๋อ
คือเราไม่ได้เยี่ยวให้เขา
เออ เขาเยี่ยวให้
อืม โอ้เยี่ยวตำรวจเยี่ยวให้เอาเยี่ยวตำรวจ
ตำรวจเยี่ยวให้ เอาแสดงว่าตำรวจเสพจริงงั้นอ่ะ
อืม
ไม่เจอเลยเพราะว่า
ไม่เสพไม่เสพแต่ตรวจไปไม่เจอ
ตรวจไม่เจอ
อ๋อตรวจไม่เจออ่าไม่ได้เอาฉี่อ่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าหลังจากนั้นมาทำไงต่อ
เออ
พอตรวจเยี่ยวโรงพยาบาลกลับมาก็เขาก็ปล่อยกลับบ้าน
อืมเขา อืม
ปล่อยไม่
ไม่ไม่
ได้จ่ายตังค์ไปแล้ว
โอ้จ่ายตังค์ไปแล้วจ่ายตังค์
ตอนตอนออกมาจากโรงพยาบาลนี่ทำทำทำไมเขาถึงปล่อยตัวเราเขาเขามีการเรียกหรือว่าเสนอข้อเสนออะไรไหม
เอ่อ จ่ายตังค์แล้วค่อยไปโรงพยาบาล
อ้าว
โอ้
ไปตรวจเอาใบรับรองแพทย์หรือใบอะไรก็
โอ้จ่ายตังค์ที่นี่นะจ่ายตังค์ที่นี่ก่อน
ไม่ให้ไปจ่ายที่ด่านด่านเลยด่านตรงไอ้กิ่งแก้ว
อ่า จะ ก็ไปจ่ายอีกด่านหนึ่ง
ไว้ เขาให้รอนี่ถึงเที่ยงเขาให้หาเงินให้ได้สามหมื่น
รอ
ให้ไปลง
โอ้หุย
รออยู่บนด่านเนี่ย
ใช่พอเที่ยงหาเงินไม่ได้
เออ
เขาก็เลยเขาเลย
ถึงเที่ยงเที่ยงคืนใช่ไหมใช่ไหมเที่ยงวันใช่ไหม
เที่ยงวันครับเที่ยงวัน เขาก็เลยบอกว่าไปจะพาไปส่งโรงพักไปโรงพยาบาลแต่ว่าเขาก็ไปอีกด่านนึงไม่ได้ไม่ได้พาไปโรงพัก
อีกด่านนึงนี่มันเป็นมันเป็นด่านทางทางด่วนนี่เหมือนกันเหรอ
อืม
ไม่อยู่ตรงไหนด่านนั้นอ่ะ
อยู่
เขาพาขี่ย้อนสอนลงเหรอหรือว่าไง
ย้อนสอนลงไปหรือว่ามุ่งหน้าลงเลย
ไปถูกไหม
เขาขี่ลงนู่นครับ
ขี่ลงนู่น
ใช่
มันก็ต้องยูเทิร์นกลับมาฝั่งนู้น
อืม
ใช่ใช่อยู่ในข้างล่างแล้วก็เลยเลยแยกกิ่งแก้วไป
อืม
อ๋อ
อืม โอ้ แล้วจ่ายตังค์ไปแล้วทั้งหมดรวบรวมแล้วได้เที่ยงวันหมื่นสี่
ใช่เที่ยงวันหาไม่ได้
หาหาไม่ได้อีก
เขาเที่ยงวันเขาให้เอาสามหมื่น
อ่า
โอ้
พอหาหาไม่ได้สามหาไม่ได้
โหสามหมื่น
เขาก็บอกว่างั้นก็ไปโรงพักไปโรงพยาบาลตรวจเยี่ยวก็
อืม
ดำเนินคดีไป
อืมครับ
ก็เลยขอเขาว่าช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อืมครับ
พอเขาไปตรวจที่นั่นเขาก็เลยว่า นี่ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ยังไงเขาบอก
อืมอืมครับ
ผมมาได้แค่นี้มีมีแค่หมื่นกว่าบาท
อืม แล้วยังไงถึงได้
แล้วเขาก็เลยว่าเอาหมื่นห้าแล้วกัน
อ่าอ่าเอาเอามาจากไหนล่ะถึงได้ครบอ่ะ
ก็พี่พี่เขาโทรยืมคนนู้นคนนี้มาญาติเขาโอนมารวมกัน
อืม ครับ อืม ยืมมารวมกัน
ครับ
ครบเท่าไหร่ทั้งหมด สรุปแล้ว
ได้ได้แค่หมื่นสี่
หมื่นสี่อ่าหมื่นสี่นะหมื่นสี่เห็นว่าต่อมาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอาปัสสาวะของตำรวจไปตรวจแทน ใช่ไหม
ไอ้พอพอได้หมื่นสี่ปุ๊บพอจ่ายตังค์ ไอ้เขาตำรวจสองคนก็พาผมไปโรงพยาบาล
อ่า
ไปไปตรวจเยี่ยวเอาไปไอ้
ไปรับรอง
ไปรับรองอ๋อไปรับรอง
ใช่ว่าว่าไม่มีสาร
ไม่มีสาร
ว่าไม่มีสารอืม
จะได้จะได้ลงบันทึกว่าตรวจแล้วไม่พบแล้วก็ปล่อยตัว
เออเออไม่ไม่พบ อ่าฮะ
แต่แต่ขั้นตอนจริงๆคือจ่ายเงินเข้าไปแล้ว
อืมฮึ
อ่าเขาถึงพาไปตรวจ
ครับ
แต่เอาเอาฉี่ที่ไม่มีสารตรวจแทน
อืม
ครับ
อ่านี่คือขั้นตอน
อืมโอ้อันนี้อันนี้คือขั้นตอนของเขา เออ
สรุปสรุปคือวันนั้นอ่ะคนที่ตำรวจที่จับเราแล้วก็เอาตังไปมีทั้งหมดกี่คน
ตอนนั้นอยู่
ที่ที่เห็นผมที่ผมเห็นอยู่ด้วยกันเห็นแค่สามคน
สามคนสามนายอ่ะสามคนแล้วกันอ่ะ
สามนาย
<laughs> โอเคหมื่นสี่สามนาย
ที่ยืนอยู่ในด่านนี่นะที่ยืนจับอยู่ในด่านนี่ใช่ไหม
ครับ
ไอ้อยู่ที่ด่านนี่ผม ผมก็เห็นเยอะเท่าที่จำได้คือคนที่ไปด่านนู้นด้วยกัน
อืมครับ
อ่า อ๋อคนคนที่พาไปด่านที่ว่า
อืม
ข้างล่างนั่นน่ะ
ที่ไปจ่ายตังค์ใช่ครับ
อืมโอเค
จำจำด่านข้างล่างได้ไหม
ด่านข้างบนเหมือนกัน
อืม
อยู่อยู่แต่ว่าอยู่เลยกิ่งแก้วไป
อืมครับ
อ๋อ อยู่ข้างบนทางด่วนเหมือนกัน
ครับ
ก็คือพายูเทิร์นแล้วก็ขึ้นด่วนอีกทีนึง
อืมโอเค
แสดงแสดงว่ายืนกันทุกด่วนเลยทุกทุกช่องทางเลยใช่ไหมนี่
อืมครับ อืมโอ้เอาทั้งหมดเลยครับ ก็เอาหักซิมทิ้งด้วยอะไรนะก็เอาโทรศัพท์ได้หักซิมทิ้งด้วยใช่ไหม
เออ
ไอเขาเห็นผมติดติดต่อกับพี่เกียงเกียงเกียงไกร
สวัสดีครับ
เขาเลยเอาซิมผมไป
ดีครับครับดีครับ
<laughs> โอเคอ๋อเขาหักเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็
เอาซิมออก
เอาซิมออกแล้วหักซิมทิ้งอ่ะโอเค
อันนี้อันนี้คือเจ้าหน้าที่ทำใช่ไหม
อันนี้ ครับ
เป็นเขาเป็นตำรวจใช่ไหมคนที่คนที่เอาซิมเราออกอ่ะ
ก็โทรศัพท์อยู่กับเขาผมเอากลับมาก็ไม่มีซิมแล้ว
อ๋อเขาถือเขาเลยครับ
เออไม่ทราบว่าใครเอาออกไป
อ่าฮะ
ผมเพิ่งไปเปิดเบอร์มาใหม่เลยที่ไม่จะ
เออ
เราเพิ่งเปิดเบอร์มาใหม่แล้ว
ก็คือตอนตอนที่เราโดนนี่เขายึดโทรศัพท์ไป
อืมครับ
เขาเพิ่งขอดูตอนที่จ่ายตังค์เสร็จจะจะจะไปโรงพยาบาลเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็บอกเอาโทรศัพท์มาดู
อืมครับ
เขาก็เลยเห็น
โอเคโอเค โอเค
ก็โอเค
โอเคอ่ะสั้นๆอ่าโอเค
สรุปสรุปก็คือ หลังหลังจากที่
อืม
ขั้นตอนการเจรจาการคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาขอโทรศัพท์เรา
ครับ
เออแล้วเขาก็ไปดูรูปภาพดูวิดีโอดูข้อมูลในโทรศัพท์เรา
เขาจะดู
อืมอืม
หลังจากนั้นพอเราได้โทรศัพท์กลับมาซิมเราหาย
อืม
ใช่
อ่าโอเคอันนี้อันนี้คือกระบวนการนะครับ
โอเคอ่ะ เอาสั้นๆเอาสั้นๆแดดร้อน
สิ่งที่เรามานำเสนอตรงนี้นะครับ ก็พอดีมีท่านเจ้าหน้าที่ในคือ
แดดร้อน ขอบคุณครับ
อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมนะครับเนาะ ผมมาจากสมาคมป้องกันเหตุภาค
อืมครับ
วันเกิดเหตุคือน้องคนนี้เขาขี่รถ
เอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะวันนั้นน่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่
จำได้ไหม
น่าจะวันที่ห้านะครับ
ที่ห้าห้าห้าเดือน
น่าน่าจะใช่
อ่าห้าเดือน
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้นะอ๋อ
ใช่
นั้น
โอเค
เรียกน้องเขาไป
เออ
เขา
อืมห้าห้าเดือนนี้
ไม่รู้เจอไม่เจอแต่น้องเขาน้องเขาไม่รู้ตัว
อืม
แต่ตำรวจเรียกเงินน้องเขา
ครับ
หมื่นสี่
อืม
ซึ่งเป็นด่าน เขาไปตรวจในห้องน้ำข้างใน
ครับ
ก็เลยน้องเขาเลยร้องเรียนไปว่าโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด่วนตรงนี้
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ
เรียกรับเงินเขา
อืม
ในกรณีที่ไม่ได้เอาฉี่เขาไปตรวจแต่เรียกรับเงินเขา
อืม
พวกผมก็เลยมานำเสนอ
ผมก็ขอให้เขาตรวจอยู่ผมก็แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจ
ครับมา เพราะว่ามันจะเป็นคดีฮะตอนนี้
ก็เลยก็เลยอยากอยากอยากจะมานำเสนอความจริงให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบ
ทางคดีด้วยครับใช่ ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งผมจะพาน้องเขาไป